รู้ไหมคะ คนที่ทำคลิปไวรัลเป็นล้านวิว ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อโปรแกรมแพงๆเลยค่ะ วันนี้ตุ้มจะบอก 3 เทคนิคเนาะ ใช้ AI ทำคลิปไวรัลแบบฟรีๆ ที่มือใหม่ก็ทำได้ ใช้มือถือก็ยังได้ ฟังให้จบ เพราะตุ้มเอาเทคนิคที่ตุ้มใช้กับตัวเองจริงๆ มาแชร์ให้หมดเปลือกเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้ตุ้มก็เคยคิดนะว่าทำคลิปไวรัลเนี่ย มันจะต้องตัดต่อเก่งต้องมีโปรแกรมแพงๆ แต่ความจริงไม่ใช่เลย เพราะยุคนี้เดี๋ยวนี้ AI ช่วยได้เยอะมากๆนะคะ คือทั้งตัดต่อทำสคริปต์ใส่ซับที่สำคัญคือใช้ฟรีได้นะคะ ตุ้มเลยอยากมาบอก 3 ทริคที่มือใหม่ต้องลอง ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ให้ AI คิดไอเดียแทนเราค่ะ เพราะความยากสุดของการทำคลิปเนี่ย คือคิดหัวข้อให้คนสนใจเนาะ ตุ้มจะใช้ ChatGPT กับ Gemini พิมพ์ไปเลยว่าช่วยคิดหัวข้อทำคลิปแพลตฟอร์มไหน เช่นทำ TikTok ก็บอกไปเลยว่าช่วยคิดหัวข้อทำ TikTok ที่กำลังเป็นเทรนด์เกี่ยวกับเทคนิคการใช้ AI นี่แบบนี้เทคนิคแรก หรือจะพิมพ์แนวปัญหาก็ได้นะ อย่างเช่นนะคะ 10 ปัญหาที่คนทำคอนเทนต์เจอบ่อย ทีนี้ AI อ่ะเขาจะคิดหัวข้อมาให้เราเพียบเลย แล้วเราอ่ะก็เอาไปใช้ได้เลยทันทีนะคะ ตุ้มใช้วิธีนี้ตลอดเลย เพราะมันช่วยให้ตุ้มไม่ตัน เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูเทคนิคแรก ส่วนเทคนิคที่ 2 คือเราจะให้ AI อ่ะตัดต่อแทนเรานะคะ ตัว AI ตัดต่อคลิปแทนเราเนี่ยหลายคนนะกลัวว่าตัดต่อมันยาก แต่เดี๋ยวนี้ AI มันทำให้เราหมดเลย หลายคนก็ไปกลัวนะคะว่ามันต้องเสียเงินมันแพงหรือเปล่า จ่ายโปรแกรมแพงไหม ไม่ใช่ ตุ้มใช้ CapCut ฟรี บนมือถือก็ทำได้ CapCut เนี่ยมันช่วยอะไร มันช่วยใส่ซับอัตโนมัติ ตัดต่อคลิปอัตโนมัติ แค่เราใส่วิดีโออ่ะ มันก็เลือกช็อตเด็ดให้เราเลยนะ ตัวซับอัตโนมัติเนี่ยแค่เราพูดภาษาไทยลงไป มันก็พิมพ์ภาษาไทยอัตโนมัติให้เราทันที และก็มีเทมเพลตสวยๆให้เราเลือกใช้งานด้วย แค่กดใส่รูปใส่วิดีโอ ได้คลิปไวรัลทันทีนะคะ ใครที่ทำ TikTok หรือ Shorts เนี่ย ต้องลองจริงๆ ส่วนเทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่ 3 นะคะ ใช้ AI ทำเสียงหรือเสียงพากย์ บางคนคือไม่กล้าออกเสียง ไม่มั่นใจในเสียงตัวเอง คือทีเนี้ยเราก็ให้ AI อะช่วยได้เนาะเดี๋ยวนี้นะคะใช้ฟรีก็ได้ด้วย อย่างล่าสุดก็คือตัว AI จาก Google Studio ตัวเนี้ยพากย์เสียงเทพมากๆนะคะ แล้วตุ้มก็สอนเทคนิคนี้ให้กับนักเรียนในกลุ่มตุ้มไปด้วยนะคะ ตัว AI เนี่ยเราแค่วางข้อความลงไปเป็นภาษาไทย เขาก็จะอ่านเสียงภาษาไทยมาให้เราเลย แถมเรายังเลือกได้ด้วยว่าต้องการเสียงผู้ชายผู้หญิง และก็ปรับมูดโทน ปรับอารมณ์ได้ด้วยอะเลิศปะคือปรับให้มันขึ้นสูงลงต่ำนะคะ สนุกตื่นเต้นเร้าใจปรับได้เลย จะแนวเล่าเรื่อง จะแนวรีวิวขายของก็ได้ นะคะ อันเนี้ยคือบอกเลยพากย์เสียงหลอนๆก็ใช้ได้นะ ใครที่ชอบเล่าเรื่องผี ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ นี่แหละคือ 3 เทคนิคง่ายๆที่ตุ้มใช้จริงๆ 1 checklist กันก่อน ให้ AI คิดหัวข้อให้เราจะได้ไม่ตันเนาะ 2 ใช้ AI ตัดต่อเท่ากับงานไว 3 ใช้ AI พากย์เสียง ไม่ต้องกลัวเสียงตัวเอง ทั้งหมดนี้ใช้ฟรีได้เลย อยากให้ทุกคนลอง เพราะ AI มันช่วยประหยัดเวลา และทำให้คนธรรมดาแบบเราอะปังได้จริงๆ ใครอยากรู้ว่าใช้ AI ตัวไหนตัดคลิปยังไงแบบละเอียด ตุ้มทำคลิปถัดไปไว้ให้แล้ว EP ถัดไปเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อ กดติดตาม กด follow ไว้ จะได้ไม่พลาดเทคนิคลับดีๆแบบนี้ ไว้เจอกันค่ะ